สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Maneenart Sombutphut วันนี้ดิฉันกับเพื่อนๆจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับความรู้เกี่ยวกับถุงยางทั้งข้อควรระวังวิธีการใช้แล้วก็เนื้อหาสาระน่ารู้ต่างๆ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนฤดี คะลำค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องถุงยางอนามัยค่ะ ถุงยางอนามัยเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำยางธรรมชาติ น้ำยางสังเคราะห์ หรือวัตถุอื่น ๆ ใช้สวมใส่อวัยวะเพศชาย เพื่อป้องกันน้ำอสุจิเข้าสู่ช่องคลอด เป็นการป้องกันการติดต่อเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศ และการตั้งครรภ์ไม่พร้อมค่ะ
ชื่อนางสาวบุษบา สาธุชาติ รหัสนักศึกษา 63170140444 คณะบริหารศาสตร์ สาขาการจัดการธุรกิจ ค่ะ ถุงยางอนามัยมีหลายประเภทนะคะ อย่างเช่น 1. ถุงยางอนามัยแบบมาตรฐาน 2. ถุงยางอนามัยแบบบาง 3. ถุงยางอนามัยแบบผิวไม่เรียบ 4. ถุงยางอนามัยแบบมีรสหรือมีกลิ่น 5. ถุงยางอนามัยแบบผสมสารหล่อลื่น และ 6. ถุงยางอนามัยแบบช่วยชะลอการหลั่ง นอกจากนี้ถุงยางอนามัยทั้ง 6 ประเภทดังกล่าวก็ยังมีถุงยางแบบอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ถุงยางอนามัยที่มีสารฆ่าเชื้ออสุจิ และเชื้อโรคต่างๆ หรือถุงยางอนามัยที่สามารถเรืองแสงได้ในที่มืด สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าบิ๊กซีโลตัสได้นะคะ หรือช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายรุ่งตะวันสารัตน์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำถุงยางที่วัยรุ่นนิยมใช้กันนะครับ ก็จะมีอยู่ 6 ยี่ห้อด้วยกันนะครับ 1นะครับก็คือดูเล็กนะครับ2 Playboy 3 โอกาโมโต้นะครับ4วันทัชนะครับ5ซากิมินะครับ แล้วก็6นะครับสุดท้ายคือไลฟ์สไตล์นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นแตกต่างกันไปเลยนะครับ แล้วก็ส่วนถุงยางฟรีหาได้จากที่ไหนนะครับ หาได้จาก1นะครับศูนย์บริการส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือ บริการสาธารณสุขใกล้บ้านนะครับ2นะครับที่ทำการอนามัยสาธารณสุขนะครับ3อนามัยหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ4คลินิกวัยรุ่นในโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านนะครับ ก็ลองไปหาดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์ คนขยัน 63170240511 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนุสรา โสมศรี รหัสนักศึกษา 63170540431 ค่ะ
วันนี้เราจะมาสาธิตการสวมถุงยางอนามัยกันนะคะ
อุปกรณ์ก็จะมีกล้วยค่ะ แล้วก็ถุงยางค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราก็ฉีกถุงยางด้วย มือเบาๆนะคะแล้วก็จับออกมา แล้ว ก็ดันขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับตรงนี้ แล้วเราก็มาสวม ก็จับลูดลงไปนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัฐวรรณ คำนนท์ วันนี้จะมาบอกประโยชน์ของการใช้ถุงยางอนามัย 1. ช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ 2. ช่วยป้องกันการติดเชื้อโรคทางเพศสัมพันธ์ 3. ช่วยลดการบาดเจ็บ 4. ช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก 5. สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ในระหว่างที่ฝ่ายหญิงมีประจำเดือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปานีจิวศรีนะคะ มาจากคณะบริหารศาสตร์ สาขาการจัดการธุรกิจค่ะ จะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง ข้อควรระวังในการใช้ถุงยางค่ะ โดยมีข้อควรระวังดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้ระวังการใช้ถุงยางแตกหรือหลุดขณะใช้งานค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ถุงยางแตกหรือหลุดขณะใช้งานมี2สาเหตุด้วยกันดังนี้ค่ะ คือ 1 เกิดจากที่คุณผู้ชายนะคะ เลือกไซส์ถุงยางที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กกว่าของตนเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่2นะคะ เกิดจากที่ คุณผู้ชายนะคะ ไม่รีดอากาศก่อนใช้นะคะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ถุงยางแตกหรือชำรุดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนใช้ทุกครั้งเราควรรีดอากาศออกจากปลายถุงยางอนามัยก่อนทุกครั้งนะคะ ส่วนข้อระวังข้อที่2นะคะ คือก่อนซื้อหรือก่อนใช้นะคะ เราควรดูวันหมดอายุทุกครั้งนะคะ ส่วนข้อระวังข้อที่3นะคะ คือการที่ผู้ใช้ แกะควรใช้มือแกะนะคะ ไม่ห้ามใช้ปากแกะเด็ดขาด เพราะอาจทำให้ถุงยางรั่วได้ค่ะ ส่วนข้อระวังที่4นะคะ คือ ห้ามใช้น้ำมันออยล์หรือโลชั่นเป็นสารหล่อลื่นเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้ถุงยางแตกได้ค่ะขณะมีเพศสัมพันธ์ ข้อควรระวังข้อที่5นะคะ การสวมถุงยางควรสวมให้ถูกด้านค่ะ โดยให้หันด้านที่เป็นกระเปาะส่วนหัวออกมาด้านนอกนะคะ และสวมลงไปในอวัยวะเพศที่แข็งตัวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิภา ดวงมาลาค่ะ การมีเพศสัมพันธ์ไม่ผิดค่ะ แต่ถ้ามีแล้วก็ต้องรู้จักป้องกัน ไม่ว่าจะเพศชายหรือเพศหญิง สามารถพกถุงยางอนามัยได้ ไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องแปลกค่ะ การใช้ถุงยางอนามัยเป็นการป้องกันโรคเอดส์ และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และสามารถคุมกำเนิดได้ หันมาพกและหันมาใช้ถุงยางอนามัยกันเถอะค่ะ ยืดอกพกถุงค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะ ถุงยางมีประโยชน์ขนาดนี้แล้ว พวกเราก็ต้องพกไว้นะคะ และที่สำคัญต้องใช้ให้ถูกวิธี ยังต้องคำนึงถึงการเก็บรักษาถุงยางอนามัย และเป็นสิ่งสำคัญต่อสภาพของถุงยางอนามัยควรเก็บไว้ในที่แห้งหรือเย็น ข้อดีของการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ ก็จะมี 1 ช่วยคุมกำเนิด 2 ป้องกันการติดเชื้อ 3 ลดอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ 4 เพิ่มอรรถรสทางเพศเปลี่ยนบรรยากาศ และ 5 ไม่เลอะเทอะค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากรณรงค์ให้ทุกคนนะคะ มีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยโปรดใช้ถุงยางอนามัยค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ